เลิกเนาะ
สาปลา
แล้วมันเงียบๆ แล้วบัดตึกแหลงไปบัดนี้ เบ้ย ปลาค่อนี้ก็บ่เบิดบัด
หน่วยเนี่ย
เออ บัดตักแหลงไปบ่มีหยัง มีแต่ปลาค่อ
โอ้ ปลาหลายว่าติ
แต่ก่อนนี่หลาย
แต่ว่าอันนี้น้ำหลายเติบเด้นี่
ก็พูดเรื่องขอบน้ำมันอยู่ตีนสา อยู่ตีนมันโคกะล่าง
พูดน่ะ
เออ
อันนี้น้ำหมดแล้ว
ลงมาว่า
เดี๋ยวเมืองปลา เมืองปลาสายายเพี้ยน สายายเพี้ยนปลา หอยบ่หลาย พูดน่ะ เปิดบ่หอยพี่น้อง หอยเด้นี่ สายายเพี้ยน แล้วละปลาเป็นตัวเลยละปลา นี่เป็นเก็บปลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ปลาเป็น นี่ปลามันลี่เลยนี่ ปลานี่ เอา ปลาหลายเด้ พูดน่ะ บักหอย โอ้ บักหอยหลาย โอ้ บัก
ยังปูมาปล่อยไว้
บักหอยหลายเด้
ได้กบเอามาลงไว้นี้
ได้กบเอามาลงไว้นี่พะนะ สา เป็นสาปลาเนาะพี่น้องเนาะ หอยหยังนี่ ก็หอย หอยเชอรี่ เอาวะ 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 ให้เก็บวะ ค่อยหันนะ ค่อยหันนะ
นี่เอามาปล่อยไว้
ปล่อยมันแผ่
ปล่อยเอาแนวมัน
พูดบักหอยหลายเลยพี่น้อง สายายเพี้ยนเป็นสาปลา เออ ขุดลง ขุดลง เอาบักจกนะฮะ ยายเพี้ยน เอาบักจก ขุด สาปลา บวกกับนี่สิได้ปลาหลายบ่พี่น้อง เบิ่งเอา มื้อนี้ก็มารถไถละพี่น้อง พอดีเพิ่นสาปลาก็เลยมาไถเนาะ เพิ่นก็สาบกแล้วล่ะ เออ ให้ เออ นั่น โอ้ สิบกแล้ว ผู้เฒ่าก้อยเป็นอยู่แม่นบ่ โอ้ย สิไปต้มให้หยังก้อยดิบเลยเนาะ
เราบ่ก้อยนี่ผู้เฒ่าไปกินนี่เด้อ
เด้ กุ้งบ่มีเนาะ ไอ้เพี้ยนสาปลา อ๋อ น้ำมันขาดสาย